ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สถิติก่อนเกมเบอร์ลี่พบลิเวอร์พูล สิบสอง ข้อควรรู้จากออปตาลิเวอร์พูลจะกลับมาลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกโดยมีคิวบุกเยือนเบอร์ลี่ในวันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาไทย และนี่คือ สิบสอง สถิติที่น่าสนใจก่อนเกมจากออปตาลิเวอร์พูลชนะ แปด จาก เก้า เกมเยือนในพรีเมียร์ลีกที่สนามเทิร์ฟมัวร์แพ้ หนึ่ง รวมถึงชนะรวด หก เกมหลังสุด และเก็บคลีนชีทได้ สี่ นัดติดต่อกันในการบุกเยือนเบอร์ลี่ลิเวอร์พูลเคยชนะเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันมากที่สุด เจ็ด นัดกับ สาม ทีมได้แก่ เวสต์บรอมวิชอัลเบียน แปด นัดระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง สองพันเก้า นอริชซิตี้ แปด นัดระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด คริสตัลพาเลซ เจ็ด นัดระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลมีลุ้นชนะ สี่ นัดแรกของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่ สาม ในประวัติศาสตร์สโมสร โดยเคยทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า จบที่ สอง และ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แชมป์ ลูกทีมของอาร์เนอร์ สล็อตยิงประตูได้ สามสิบเจ็ด นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรในลีกสูงสุด มีเพียงสเปอร์ สามสิบเก้า นัดติดต่อกัน มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ถึงมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ และอาร์เซนอล ห้าสิบห้า นัดพฤษภาคม สองพันหนึ่ง ถึงพฤศจิกายน สองพันสอง ที่เคยทำได้มากกว่า เกมนี้จะเป็นนัดแรกของผู้จัดการทีมเบอร์ลี่ สกอตต์ พาร์เกอร์ ที่เจอกับลิเวอร์พูลในลีก นับตั้งแต่พาทีมบอร์นมัธแพ้ ศูนย์ต่อเก้า เมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามพาร์เกอร์เคยชนะลิเวอร์พูลมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด และอาจกลายเป็นผู้จัดการทีมคนที่สองที่ชนะทั้งเจอร์เกนคล็อปและอาร์เนอร์ สล็อตในพรีเมียร์ลีก คนแรกคือมาโกซินวา ฟลอเรียนเวียตเป็นผู้เล่นที่วิ่งแบบไม่มีบอลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ เก้าสิบสอง ครั้ง รวมถึงวิ่งเข้าสู่พื้นที่เกมรุกมากที่สุดที่ สี่สิบสอง ครั้ง และวิ่งล้ำหน้าบอลมากที่สุดที่ ยี่สิบหก ครั้ง อเล็กซานเดอร์ อีซักอาจได้ประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลในเกมนี้ โดยในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีเพียง สอง คนเท่านั้นที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าเขาที่ ห้าสิบสี่ ประตู โคดี้กัคโปมีส่วนร่วมกับ แปด ประตูใน เก้า นัดพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เจอกับทีมหน้าใหม่ ห้า ประตู สาม แอสซิสต์ มีผู้เล่นลิเวอร์พูล สอง คนที่ยิงประตูได้ในเกมเปิดตัวฤดูกาลนี้คืออูโก เอกิติเก้และลิโอ เอ็นกูโมฮาฤดูกาล หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็นครั้งสุดท้ายที่มีผู้เล่นลิเวอร์พูลยิงในนัดเปิดตัวมากกว่านี้ เลนคานี่ บิลลี่ ลิดเดล อัลเบิร์ต สตับบิน ซีริลโดน และบิลลี่ วัตคินสัน หลังจากชนะซันเดอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ เบอร์ลี่หวังจะเริ่มฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยการชนะในบ้าน สอง นัดติดต่อกันเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกที่ทำได้คือฤดูกาลเปิดตัวในพรีเมียร์ลีก สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ที่พวกเขาชนะรวด สี่ เกมแรกในบ้านลิเวอร์พูลแพ้เพียง สอง จาก ยี่สิบแปด เกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่เล่นหลังจบเบรกทีมชาติ ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ ห้า อัปเดตความพร้อมนักเตะลิเวอร์พูลจากอาร์เนอร์ สล็อต เคอร์ติส โจนพลาดเกมเยือนเบอร์ลี่ เคอร์ติส โจนจะพลาดการลงสนามในเกมที่ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนเบอร์ลี่ในวันอาทิตย์นี้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่อาร์เนอร์ สล็อตยืนยันว่านักเตะคนอื่นในทีมยังฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามทั้งหมด มิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ได้รับบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์และจะไม่ได้เดินทางไปกับทีมในเกมที่สนามเทิร์ฟมัวร์ อาร์เนอร์ สล็อตให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมว่าเคอร์ติสโจนเจ็บจากเกมล่าสุดไม่แน่ใจว่าทุกคนทราบหรือยังเขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมกับเบอร์ลี่ นอกจากนี้สล็อตยังเผยว่าผู้เล่นที่กลับมาจากทีมชาติต่างรายงานตัวซ้อมกับทีมที่ศูนย์ฝึก แอคซ่า Training Center และไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมพวกเขาฟิตกันหมดครับนี่เป็นการซ้อมครั้งแรกกับพวกเขาหลายคนหลังกลับมาจากทีมชาติส่วนคนที่ไม่ได้ไปร่วมทีมชาติก็ได้ซ้อมกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไปก่อนหน้านี้แล้วเขายังเสริมว่าเป็นเรื่องดีที่นักเตะทีมชาติไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะช่วงต้นฤดูกาลมักเป็นช่วงเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บจากการต้องลงสนามติดกันหลายเกมในเวลาอันสั้นถือเป็นข่าวดีครับที่พวกเขากลับมาฟิตกันหมดต้องชมไม่ใช่แค่ทีมชาติสวีเดนที่จัดการนักเตะได้ดีแต่รวมถึงทีมอื่นด้วยเช่นไรอันกราเฟนแบกได้ลงตัวจริงแค่หนึ่งเกมไม่ใช่ทั้งสองเกมก็ช่วยลดความเสี่ยงได้มาก เลวิสดิวจากเมลสปอร์ตรายงานว่าเคอร์ติสโจนจะพลาดเกมที่จะช่วยลิเวอร์พูลพบกับเบอร์ลี่ในวันอาทิตย์นี้ตามที่อาร์เนอร์บอกไว้ในงานแถลงข่าวของเขาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโจนที่คาดว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงแต่เจ้าตัวยังคงเดินทางมาทำการฝึกซ้อมกับทีมได้แต่จะเป็นในโรงยิมเพื่อฟิตเนสเท่านั้นส่วนในภาคสนามนั้นยังไม่สามารถทำได้ยังไม่มีรายงานว่าโจนจะต้องพักนานแค่ไหนแต่คาดว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรืออาจจะเร็วขึ้นกว่านั้นก็เป็นไปได้เช่นกันส่วนข่าวดีก็คือเจอร์มี่ฟริมปงกลับมาฝึกซ้อมเต็ม session ได้แล้วและคาดว่าจะพร้อมสำหรับเกมกับเบอร์ลี่ในวันอาทิตย์นี้อีกด้วย สภาพความฟิตการลงเล่นนัดแรกและเหตุผลที่อยากได้ตัวเขามาที่ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตกล่าวถึงกองหน้าหมายเลขเก้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์อีซักอย่างละเอียดในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโค้ชใหญ่ได้พูดถึงการเตรียมทีมก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบอร์ลี่ที่ศูนย์ฝึก แอคซ่า Training Center ซึ่งเป็นการปรากฏตัวต่อสื่อครั้งแรกของเขาหลังจากที่อีซักเซ็นสัญญากับแชมป์พรีเมียร์ลีกในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเกี่ยวกับวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในวันสุดท้ายมีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติเพราะฤดูกาลก่อนเราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยตลอดช่วงตลาดแต่สิ่งที่ทำให้ผมพอใจที่สุดก็คือการที่เราได้อเล็กซ์มาร่วมทีมการเซ็นสัญญาของอเล็กซ์นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีริชาร์ดฮิลฝ่ายบริหารทุกคนที่เกี่ยวข้องทุ่มเทอย่างหนักเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นและมันดีมากสำหรับสโมสรแฟนบอลนักเตะและตัวผมเองที่ความพยายามทั้งหมดจบลงด้วยการที่อเล็กซ์เซ็นสัญญากับเราความพร้อมของอีซักในการลงเล่นและโอกาสที่เขาจะประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลที่เทิร์ฟมัวร์อันดับแรกผมคิดว่าโค้ชทีมชาติสวีเดนโทมัสสันสมควรได้รับคำชมอย่างมากเพราะเขาได้หนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งและต้องเตรียมทีมสำหรับสองเกมสำคัญของประเทศแต่เขาเข้าใจดีว่าถ้าเขาให้อีซักเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีทั้งสองเกมผู้เล่นอาจจะบาดเจ็บหลายสัปดาห์ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโค้ชที่จะต้องดูแลผลประโยชน์ของนักเตะดังนั้นเขาควรได้รับคำชมมากๆและเราจะดูแลอเล็กซ์อย่างเดียวกับที่เขาได้รับการดูแล ดังนั้นอย่าคาดหวังว่าเขาจะลงเล่นเต็มเกมทุกนัดในช่วงสัปดาห์หน้า เพราะเขาพลาดการเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นอย่างเต็มที่ ผมคิดว่าเขาพลาดการซ้อมกับทีม สามถึงสี่ เดือน ดังนั้นเราต้องค่อยๆปั๊มฟอร์มให้เขากลับมา โดยเฉพาะช่วงที่เราต้องลงสนามบ่อยและเวลาซ้อมน้อย นี่คือความท้าทาย แต่เราเซ็นสัญญากับเขาไม่ใช่แค่สำหรับ สอง สัปดาห์หน้า แต่สำหรับ หก ปีข้างหน้า ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึง และแฟนบอลก็ควรเข้าใจด้วยถ้าเห็นว่าผมถอดเขาออกกลางเกมหรือให้เล่นแค่บางนาที ทั้งหมดนี้เพื่อรักษาความฟิตในระยะยาวของนักเตะ ความประทับใจแรกของเขาต่ออีซักในฐานะคนคนหนึ่ง บางทีคนอาจจะไม่เชื่อคำตอบนี้ แต่ผมยังไม่ได้พูดคุยกับเขามากนัก ผมคุยกับเขาหลังเซ็นสัญญาทางโทรศัพท์ เพราะเขาต้องไปรับใช้ทีมชาติ และวิธีที่ผมปฏิบัติกับนักเตะในช่วงทีมชาติ คือจะปล่อยให้นักเตะทำงานกับโค้ชทีมชาตินั้นๆผมส่งข้อความหาเขาแค่ครั้งหรือสองครั้ง เพราะเขาเพิ่งมาใหม่และผมอยากรู้ว่าฟอร์มเขาเป็นอย่างไร แต่ผมต้องทำความรู้จักกับเขาให้ดีกว่านี้ในสัปดาห์และเดือนข้างหน้า ถึงแม้เราจะให้ความสำคัญกับตัวตนของคนในทีม เพราะเรามีวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมที่นี่ แต่เราก็เซ็นสัญญานักเตะเพราะฝีเท้าของเขาด้วย ดังนั้นผมไม่จำเป็นต้องโทรหานักเตะบ่อยๆ ผมเคยเจอเขาหลายครั้งและรู้ดีว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแค่ไหน อาร์เนอ สล็อต เฮดโค้ชลิเวอร์พูลชื่นชมฮาวิเอลเลียตกองกลางดาวรุ่งสำหรับผลงานที่มีต่อทีมลิเวอร์พูลหลังจากที่นักเตะรายนี้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลกับแอสตันวิลล่าในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นส่วนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาภายใต้การนำของโค้ชสล็อตความสำเร็จนี้ทำให้เอลเลียตมีเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญต่อจากที่เคยได้ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ รวมถึงมีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพสองสมัย เอฟ เอ คัพและ เอฟ เอ Community Shield ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพาลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเบอร์ลี่ในวันอาทิตย์นี้เริ่มแข่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสล็อตได้พูดถึงการตัดสินใจปล่อยเอลเลียตยืมตัวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่งผมคิดอย่างนั้นนะไม่ใช่แค่ฮาวีแต่ถ้าผมมองไปที่หลุยส์ดิอาซที่ลงเล่นได้ดีทันทีที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกมันเป็นคำชมอย่างมากสำหรับทีมงานฝ่ายประสิทธิภาพและทุกคนที่ทำงานในสโมสรนี้ทุกครั้งที่นักเตะย้ายไปอย่างไทเลอร์มอร์ตันที่ทำผลงานได้ดีมากกับโอลิมปิกลียงนั่นแสดงให้เห็นว่าเราปั้นนักเตะผ่านทีมอื่นได้อย่างไรฮาวิอยู่ในจุดที่ดีมากที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่น่ารักอย่างแอสตันวิลล่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเพราะเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่เขาสมควรได้รับในฐานะนักเตะคุณภาพเขาทำตัวดีเสมอมาไม่ใช่แค่ตอนที่เขาบอกว่านี่คือสโมสรที่เขารักและอยากบอกแฟนๆเท่านั้นแต่เขาก็แสดงออกแบบเดียวกันภายในสโมสรแม้ไม่ได้ลงเล่นมากเขาก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรสมควรได้รับคำชมอย่างมากผมรู้ว่าทุกคนมักจะพูดถึงโมซาลาห์เฟอร์กิลฟานไดและคนอื่นๆถ้าเราคว้าแชมป์ได้แต่ผู้เล่นอย่างเขาก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราชนะได้เพราะเขามีทัศนคติที่ดีเสมอไม่ว่าเขาจะเล่นห้าหรือสิบนาทีเขาก็ช่วยทีมซึ่งนั่นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเพราะคนที่ไม่ได้เล่นมากก็มีทัศนคติที่ถูกต้องผมคิดว่าเขาพร้อมเต็มที่แล้วที่จะโชว์คุณภาพของเขาที่แอสตันวิลล่า เด็กใครเด็กมันเป๊ปบอกฮาแลนด์เหนือกว่าอีซัก เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ลูกทีมของเขามีฝีเท้าที่เหนือกว่าอเล็กซานเดอร์อีซักหัวหอกตัวใหม่หงแดงลิเวอร์พูลอยู่เล็กน้อยประเด็นเปรียบเทียบระหว่างทั้งคู่เกิดขึ้นหลังจากอาร์เนอร์ สล็อตบอสใหญ่หงแดงกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ว่าอีซักคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกจากนั้นนักข่าวไปถามเรื่องนี้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในงานแถลงข่าววันเดียวกันซึ่งแน่นอนว่าเป๊ปยกย่องลูกน้องของตัวเองเหนือกว่าหัวหอกทีมชาติสวีเดนฮาแลนด์เหนือกว่านิดหน่อยเป๊ปตอบคำถามผมเคยตอบคำถามนี้มาก่อนแล้วอีซักเป็นผู้เล่นที่สุดยอดจริงๆเออร์ลิงในฐานะกองหน้าคือระดับท็อปแน่นอนอีซักต้องเป็นนักเตะระดับท็อปอยู่แล้วจากค่าตัวที่พวกเขาจ่ายไปมันชัดเจนอีกคนอาจจะบอกว่าเป็นเอ็มบัปเป้อีกคนบอกว่าเป็นเมสซี่หรือคริสเตียโน่ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองของตัวเองแต่สำหรับผมผมจะไม่เปลี่ยนเออร์ลิงเพื่อใครทั้งนั้นเพราะผมรู้จักเขาส่วนหนึ่งของการเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์คือการเป็นคนที่น่ารักและผมชอบเขาหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ